สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มาค่ะ เรารู้ที่แล้วว่าเป็ดเขาชอบมา เราต้องแอบมานะคะ แอบมาเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นสายน้ำ เป็นลำน้ำเนาะ เป็นลำธาร เป็นลำธาร มันก็บรรยากาศรอบข้าง บรรยากาศโดยรอบเนาะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ เสียงน้ำ เสียงน้ำไหล นี่ ทางนี้ก็จะ ทางนี้ น้ำมาจากภูเขา มาจากในอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ ในหมู่บ้าน น้ำมาจากในหมู่บ้านนะคะ เสียงดังเนาะ ว้าว ทางโน้น ทางโน้นน้ำตกค่ะทุกคนค่ะ น้ำตก น้ำตกเอราวัณ <laughs> น้ำตกเอราวัณ น้ำตกสองสีนะคะ มีสีเหลืองกับสีขาว สีใส สามสีนะคะ <laughs> มันก็จะไหลลงมานี่ มานี่ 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 แล้วก็ไปนู่น ลอดใต้สะพานนั้น ลอดใต้สะพานนั้นก็ออกไปฝั่งนู่น มันก็จะลอดมาฝั่งนี้นะคะ ก็จะลอดมาฝั่งนี้เนาะ นี่ไง แล้วก็ไหลไปนู่น ไปนู่น ไปนู่น ลงสระไปเลย ตรงนี้จะเป็นสระน้ำจืดนะคะ สระน้ำจืดเนาะ ทางนี้เป็นอะไร ทางนี้มีอะไรเนาะ โอ๊ย เกือบเหยียบขี้หมา เหยียบหรือเปล่าเนาะเมื่อกี้น่ะ ห่วย ทุกคนคะเห็นไหม ต้นไม้อยู่บนหลังคาเลย นี่ นี่อยู่บนหลังคาบ้านเลยเห็นไหม ต้นไม้อยู่บนหลังคาเลยค่ะ เออ <laughs> เห็นไหมเขาอยู่บนหลังคาเราเลย ต้นไม้อยู่บนหลังคา นี่เรามาดูอะไรคะ นี่ ทางนี้ก็จะเป็นเรือเนาะ เรือ ทางนี้ก็จะเป็นบ้านเก็บอุปกรณ์เรือ นี่แหละ เก็บอุปกรณ์เรือนี้แหละ อันนี้เป็นเรือแจวนะคะ เรือแจว ใครแจวไม่เป็นก็ตีลังกาเลย ใครแจวไม่เป็นก็จะตีลังกา ช่วงนี้หญ้าก็เริ่มเขียวแล้วนะคะ หญ้าเริ่มเขียวแล้ว ต้นไม้ก็เริ่มแล้ว เริ่มเขียว ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานอะไรนะ สะพานอะไรเรามาดูกัน สะพานที่สวย ว่าจะพาไปเก็บใบกระเทียมนะคะ ใบกระเทียมออกแล้ว ใบกระเทียมออกแล้ว เดี๋ยวลื่นไหม สัมผัสก่อน อุ้ยลื่นอยู่ รองเท้าใบแดงลื่น ลื่นๆนะคะ ลื่นๆ เราต้องระวัง อุ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว เยอะแยะเลย ถ้ามันลื่นนะคะ ต้องเดินแอบๆ มันลื่นลื่นลื่น เห็นไหม น้ำ ถ้าไม้แบบนี้ ถ้าน้ำมัน ถ้าฝนตกมาน่ะ แล้วน้ำมันอยู่อ่ะ มันจะทำให้เราลื่นนะ เดินลื่นนะคะ แล้วน้องก็จะมีเป็ดกับนก แล้วนั้นก็จะเป็นอีก อุ้ย ใบแดงตกใจเลยนึกว่างู เห็นตัวนั้นนึกว่างูนั่นน่ะ <laughs> นึกว่าอนาคอนดาว่ายน้ำนั่นน่ะ นึกว่างูอ่ะ ชะงักไปนิดหนึ่ง อุ้ย ตาใบแดงไม่ได้ออกอากาศแบบนี้นานอะ อาทิตย์หนึ่งอะ ไม่ได้ออกบ้านอะ มันรู้สึกมัวมัว ทุกคนใบแดงต้องไปหา วิตามินนะ วิตามินมาทานแล้วค่ะ มันมัว มองไกลเมื่อกี้อะ ตามมัวเลย ต้องกระพริบตาหลายอันนี้เลยหลายครั้งเลยค่ะ เพราะว่า เราไม่ได้ออกมาอากาศแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรือเนาะ เป็นเรือ เขาไม่เอาขึ้นมาอีกอันหนึ่ง โอเค คลิปนี้ไวน์แดงก็ขอจบนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ฮาดา ฮาดา ทางนั้นก็จะเป็นทางขึ้น เดินป่า โอเค บ๊ายบาย ฮาดา เดี๋ยวจะให้ดูอันนี้ก่อน <laughs> ว่าจะไปแล้วให้ดูอ่ะ เห็นไหม ต้นไม้อยู่บนหลังคา แต่กำแพงเขาก่อด้วยหินเนาะ มันก็เลยเป็นแบบนี้ โอเค บ๊ายบาย ฮาดาค่ะ ฮาดา